ฮัลโหล อันนี้จะเป็นสถานที่จัดงานสำหรับ อ่า ตอนสี่โมง สี่โมงครึ่งงานจะเริ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้กันตอนเย็นนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีขายเครื่องดื่ม แล้วก็จะมี อ่า เด็กๆทำกิจกรรมกันอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้หนูอยู่ไหนคะ
เรียกไม่ใช่
หนูไปไหนมา
ที่การกิน
Kindergarten ตอนนี้หนูเลิกโรงเรียนแล้วมาม่ามารับ แต่ว่าวันนี้เราเดินมา อันนี้ก็คือเดี๋ยวตอนเย็น เนาะเดี๋ยวเราจะมางานตรงนี้กันนะคะ เขาจะจัดงานสำหรับอ่า พาเด็กๆทำกิจกรรมเนาะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรับย่าเห็นย่าบอกว่าย่าอยากจะมาด้วยเนาะ
อูมา
อเล็กต้องมาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆที่โรงเรียน
มาเลย
เดินจุดเทียนจุดตะเกียงอะไรอย่างนี้ ไม่มีน้ำคิมคิมคิม let's go ไปกินข้าวเลยเร็ว
Yeah. Coming now.
ฮะ
Mama, go, we, we go.
ฮู้ฮู้
Go, Mama.
ฮู้ฮู้เอาตัว
No, no, I
เดินระวังด้วย เอาแวะตรงนู้นตรงนี้จะถึงง่ายไหมเนี่ย เอาขนมหนูเนี่ย
No, no,
โน
I think how to do.
เดินมารับกลัวเขาจะหิว แม่จ๋าก็เลยถือขนมมาด้วย เดี๋ยวเขาจะงอแง เดี๋ยวเขาจะบอกเขาเหนื่อยเขาไม่มีพลัง เออ ก็เลยต้องมีขนมติดไม้ติดมือมาสรุปแล้วเขาบอกเขาไม่กินเขาจะกลับไปกินนูดเดิลที่บ้านนะคะนี่ โอเค เดินแค่สองสามนาทีเองลูก
Mama.
เท่าไหร่สามนาที ไม่เกินห้านาที มาเก่งอยู่แล้วเร็วๆๆๆๆ
No, I cannot.
วันนี้ทำไมหนูไม่มีรถ บอกคุณผู้ชมหน่อย
Mama, go, come on, go, Mama.
รถไป ไหน อ่ะ เริ่มงอแงละ เริ่มงอแงละ เก่งเปล่า
Come on.
เร็วๆ วันนี้เราเอารถไปเปลี่ยนยาง ป๊าป๊าลืมเปลี่ยนยางช่วง อ่าสำหรับ ฤดูหิมะ เออ
Mama.
เมื่อวานเราก็เลยเอาไปจอดทิ้งไว้ เขาบอกว่าเขาจะเสร็จตอนเที่ยง
Mama.
แต่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วยังไม่เสร็จเลย ป๊าป๊าก็เลยรอเอารถ
Mama. Uh, Mama.
ย่า
I want to go. I want to kill you.
ขี่หลัง
Mm-hmm.
ป้าตัวใหญ่กว่ามาม่า มาม่าจะแบกขึ้นบ้านี่อันหนึ่งสองสามวิ่ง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  สวัสดีครับ
Yeah. ก็หลังจากบุญซี
โอเค เร็วๆเร็วๆไปดูที่บูมเมนตรงนั้นสวย มาม่าเห็นแมวเหมาอยู่ตรงนู้นด้วยมาม่าเห็นแมวเหมาเร็ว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  ใครจะเดินถึงบ้านก่อนกันเร็ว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  เช้า ใบไม้ร่วงหมดแล้ว นั่น
No, Mom, bye bye here, see?
ฮะ
Mama, here, Mama.
อ่าฮะใบไม้ ใบไม้ร่วงหมดแล้วลูก วันนี้หนูเรียนอะไรบ้าง เอ้ยชุนไฮ ฮะ
Mama,
ครับ
I want to go with you because I cannot go alone.
เดี๋ยวคิม we walk together ว้า ต้นอะไรสวยจังเลยเช้าอู้มีนกด้วย ว้าว
Bueno, Mama.
นกอยู่ข้างในเห็นไหม ฮะ
From S N L, bitte.
หิวข้าวเหรอเอาเดินเร็วๆเดินเร็วๆนี่ ใกล้จะถึงแล้วครึ่งทางแล้วเร็วๆ
I cannot go running. I cannot.
โอเค we have time ลังซัมลังซัม
Oh, now see something here.
What
Something so yeah, yeah,
ตรงไหน
Here.
เว
Here.
สลังไง
No, there's going something the plants, Mama.
อ่าฮะ มาม่าหุงข้าวเหนียวแล้วก็ทอดเนื้อให้
No, Nudeln.
โนเดนโอเค หิวมากกินเยอะๆเด้อ เดี๋ยวทำให้ อันนี้ก็จะเป็นสุสานนะคะ หมู่บ้านของเราเนาะ แต่ที่เราไปวันนั้นก็คือเป็นสุสานของอ่า บ้านย่านะคะ นี่ดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยจังเลยเชียว มีลูกดำๆด้วยนี่เห็นไหม เร็วๆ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 ไปกินข้าวกัน สวยมากเลย สวยไหม
No, brother, I want to bring many.
ฮะ ไหนตรงไหนมันนี่
Now, I want to go.
โย เอาไปอู้ทำไมสวยจังเลยนี่ เช้า ว้า ลูกสุกเต็ม เลย
I think I think bigger than other one.
ว้าเยอะมากเลยลูก เช้า
And then this big.
โอเค
This is big beer. This is big, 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 big.
อ่าฮะ อย่าไปเดินใกล้ถนน
You put
หึ
I put no.เอากระปุกเกลือเกลือกระปุก
อันนี้โรงเรียนผู้ใหญ่เนี่ยเขากลับบ้านกันหมดแล้วเนี่ย เงียบละโรงเรียนอะฝั่งนู้นอะ
Ah, look, look here first.
เหรอ
Then go here, Mama. Mama, here.
จะไปดูอะไร อ่าฮะ ใบไม้สวยอ่ะพาคุณผู้ชมไปดูใบไม้สวยมาเลยเร็ว
Okay, this for my door.
ใบไม้สวย ว้าว
Come on, Mama.
อือฮึอ่ะ เออ <laughs> อะไร
Internet, yeah, I don't go to
หนูก็ไปจับตรงอื่นใยแมงมุม ไปจับทางนี้ไปจับทางนี้ สวยๆนี่
No, you touch, you touch, Mama. I don't want it.
เอามาจับเลยไม่เป็นไรนี่
No, you touch.
ใบไม้สวยมากๆเลยนี่เช้า ฮะ อ้าวก็ชวนมาม่ามาดูแล้วหนูก็ไม่ดู โอเค กลับบ้านกัน ไป เร็วๆเร็วๆไปดูไปรษณีย์มาส่งอะไร เอา
Good, good, Mama.
อือฮึ
You drink this.
ดู สวยๆนะมดเขียวๆอ่ะ ข้างหลังหนูอ่ะ อือฮึ
This two big balls. This
นิ่มไหม
this is kitchen. You like it to this hour. I know I want everything to be very good, mother.
อ่าฮะ
But I like it.
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวมาม่าตัดผมให้ผมยาวแล้ว
But Mama, you're cooking for Alex.
โอเค
Cooking for Alex something, and you must go um shower and
ตัดผมก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำ
okay.
ก่อนอื่นก็ต้องกินก่อน เสร็จแล้วก็ตัดผม แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วค่อยไปรับโอมา แล้วก็ไปงานโรงเรียนตอนค่ำโอเค
Uh-huh.
อือฮึ อะไรลูก เอาออกมาให้หมด ระบิมระบำ ไปรษณีย์มาส่งหมู่บ้านของเรา อ่ะเปิดบ้านหรอกเปิดบ้าน
I put it back inside and we look.
อือฮึ เอาไปหมดนั่นแหละ
I know.
โอเค อันนี้ขนมหนู
I don't know.
อันนี้ก็คืองานที่เราจะไปกันเย็นนี้เนาะ ซึ่งอ่าเด็กๆนะคะ เขาก็จะอ่าคุณครูจะพาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะถือตะเกียงโคมไฟอะไรแบบนี้แหละนะคะ ก็จะเดินไปตามหมู่บ้าน แล้วก็ไปสถานที่ที่จัดงานเนาะ ก็คือตรงนี้ที่แม่จ๋าพาดูเมื่อกี้นะคะ ที่เราเดินมาเนาะ งานนี้ก็คือจะเริ่มประมาณหกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็จะทำกิจกรรมก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็ต้องดูสภาพอากาศว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ แล้วก็ภายในงานก็จะมี มีขายอาหารบ้าง มีเครื่องดื่มบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับประวัติงานนี้นะคะ เป็นยังไงก็คือว่าก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆเนาะตามที่รู้มานะคะ สำหรับวันนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ถือเป็นวันอ่าของการเฉลิมฉลองนักบุญที่ชื่อมาร์ตินนะคะ ซึ่งวันก่อนที่เราไปงานวันเกิดพี่จ๋าวันนั้นก็คืออ่าพี่ชายคนโตของป๊าป๊าได้เล่าประวัติของอ่าวันนี้ให้ฟังคร่าวๆก็คือว่า อันนี้ก็คือเป็นประเพณีที่แบบว่าในช่วงค่ำเนาะจะมีขบวนพาเหรดของเด็กๆถือโคมไฟนะคะ แล้วโคมไฟที่พวกเขาถือก็คือว่าคุณครูพาประดิษฐ์ขึ้นที่โรงเรียนนะคะ แล้วทีนี้ช่วงค่ำเนาะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ พาก็คือเดินขบวนอ่าจุดโคมจุดเทียนอะไรแบบนี้แหละ แล้วก็เดินไปตามหมู่บ้าน แล้วก็ไปสถานที่ที่จัดงานเนาะที่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยคือเขาเตรียมที่จะจัดงานตอนเย็นนะคะ อันนี้คือปีที่แล้วเราไม่ได้ไปนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่นี่เนาะ แล้วปีนี้ก็คือจะเป็นปีแรกที่เราไปร่วมงาน แล้วก็น้องอเล็กก็คือจะเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคืองานจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอมาดูตอนเย็นกันอีกทีนึงเนาะ คือในตำนานเขาก็เล่าว่ามีทหารนะคะ ชาวโรมันชื่อมาร์ตินนะคะ ก็ในค่ำคืนที่แบบว่าเหน็บหนาวมาก เขาได้ขี่ม้าผ่านชายขอทานผู้หนึ่งด้วยความที่สงสารนะคะ มาร์ตินเขาก็เลยแบ่งเสื้อคลุมของเขาเนี่ยออกเป็นสองส่วน แล้วส่วนหนึ่งก็คือมอบให้ชายขอทานในค่ำคืนนั้นนะคะ และในค่ำคืนเดียวกันนั้นนะคะ ชายขอทานก็ไปปรากฏในความฝันของมาร์ตินว่าอ่าเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยคือพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็คือมาร์ตินเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าพิธีล้างบาปแล้วก็หันมานับถือศาสนาคริสต์นะคะ แล้วทีนี้นะคะหลังจากที่อ่าเด็กๆทำขบวนเดินขบวนพาเหรดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มักจะมีภาพของอ่ามาร์ตินแล้วก็ขอทานคนนั้นเนาะ ก็คือเขาก็จะมีการจัดแสดงกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อรำลึกถึงนักบุญคนนี้ก็คือเป็นมาร์ตินคนนี้แหละนะคะ ก็จะอยู่ในงานการแสดงทุกครั้งของอ่าพิธีของเด็กๆที่อ่าเสร็จสิ้นขบวนพาเหรดขบวนที่เขาอ่าถือเทียนจุดตะเกียงอะไรกันประมาณนี้นะคะ และนี่ก็จะถือเป็นกิจกรรมสนุกสนานของเด็กๆ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือจะไปทำกิจกรรมนี้กับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วในขบวนพาเหรดนักบุญของมาร์ตินน่ะคือเขาก็จะมีการแจกขนมนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่มีรสหวานแล้วก็มีรูปทรงคล้ายๆผู้ชายนะคะ ก็แจกจ่ายให้กับเด็กๆ แล้วก็ผู้ไปร่วมงานอีกอะไรประมาณนี้เนาะก็นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆที่แม่จ๋าได้ฟังมาเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถแบ่งปันคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนะคะ แต่เดี๋ยวลักษณะงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้จะพาดูบริเวณภายในโรงเรียนนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เป็นนกฮูกเนาะ แล้วก็ที่แขวนอยู่ตรงนี้นะคะ คืออันนี้เป็นโคมไฟที่คุณครูพาเด็กๆประดิษฐ์ไว้หลายวันแล้วนะคะ แล้วก็แขวนไว้แบบนี้ เดี๋ยวเย็นนี้เด็กๆก็จะถือโคมแบบนี้คนละอันนะคะ แล้วก็จุดแล้วก็เดินไปรอบหมู่บ้าน แล้วก็ไปตรงสถานที่ที่จัดงานเนาะที่แม่จ๋าพาดูเมื่อกี้นะคะเนี่ยโคมไฟก็จะทำเป็นรูปต่างๆ อันนี้ก็จะมีนกฮูก มีรูปบอลลูน มีรูปอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันอีกทีค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะ จังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
I want this feeling forever.